ถูกเท่าไหร่ก็บอกนะคะ
ค่ะ
จ้า
ค่ะโอเคค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เออโอ้โหก้อนโตเลยอาจารย์
ตรงทั้งตรงทั้งใช่และตรงทั้งเดือนที่ถาม
โห
มันมีงวดของเดือนด้วยในนี้บอก
แอบถามเลขบ้างได้ไหมครับ
ไม่ได้เดี๋ยวมันเคลื่อน
อ๋อเดี๋ยวมันเคลื่อน โอเคครับ อีกหนึ่งสายครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
จำได้ไหมเอ่ย
อ้าว
จำได้คุณวิอะไร
ที่ไรพร
คุณวิไลพร
ใช
ค่ะ
่คุณวิอะไร
โอ้โห ยิ่งกว่าแฮตทริกอีกนะวันนี้ เชิญครับ
เดี๋ยวถามก่อนมีโทรศัพท์กี่เครื่อง
นั่นน่ะสิ
เครื่องเดียวอาจารย์แต่หนูว่าดูอาจารย์ทุกวันเลยพุธพฤหัสศุกร์ก็ดูช่องนู้น
โอ้โห
อ๋อแต่
ขอบคุณค่ะ
แล้วเนี่ย
ว่าตามทุกช่อง
ขอบคุณค่ะ
ตามตลอดเลย
โอ้โห ขอบพระคุณมากเลย
สงขลาฝนตกไหมครับ
อาจารย์อาจารย์ถามนิดนึงโอ๊ยฝนก็ตกตกหยุดหยุดค่ะจะ
โอเค
จะยังไงอ่ะอาจารย์ถามนิดนึงไอไอไอยูนาไคยันเท่าไหร่คะ
จ้ะ
อยู่นะคะพันสองค่ะ
พันสองร้อยบาทนะครับ
พันสอง
ใช่
ใช่
จดไว้เลยค่ะ
ค่ะอาจารย์ถามจะถามเรื่องเอ่อจะจะซื้อบ้านจะสร้างบ้านอาจารย์
อ่า ครับ
อ่ะ
จะได้ไหมเอ่ย
เอามันมีสองเรื่องอ่ะ
โอเค
มันซื้อกับสร้างมัน
เออจะเอา
เอาเอาเอาสร้างเอาเอาสร้างจะสร้างจะสร้างบ้านจะมีเกณฑ์ได้บ้านไหมปีนี้
ที่เดียวกันป่ะ
อ่า สร้างบ้านฮะอาจารย์
อ่ะเรานึกถึงที่เราไว้ นึกถึงหน้าตาบ้านที่เราอยากมีไว้นะคะ
ครับ อืมนะฮะ
ว่าจะได้แบบนี้ไหมนะคะ
หนึ่งครับ
หนึ่งลาพิสค่ะ
สองครับอาจารย์
สองมาลาไคต์
สามครับ
อ่า pink opal
และสุด
sunstone ได้แน่นอน
เป็นไง อืม
เรื่องสร้างบ้านชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้แน่นอน
ปีนี้เนาะ
และก็มั่นคงดีด้วย
อ่า
นะคะได้แน่นอน
อาจารย์
แล้วถ้าเป็นไปได้ชื่อบ้านเนี้ย
ปีนี้
ครับ
ถ้าถ้าเขายังไม่ทำเจ้าบ้านเนาะไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าถ้ายังไม่ทำเจ้าบ้านเจ้าบ้านขอเป็นเรานะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
เอาเป็นเราใช่ไหม
ขอเป็นเราเหตุผลเพราะบ้านนี้สร้างขึ้นมาแล้วผู้หญิงอยู่แล้วจะดี ผู้หญิงเป็นผู้นำจะดี
ครับ ครับ
อ๋อ
อ่าให้
ในเดือนมีนาเมษาเหรอคะ
พ่อจะทุบบ้านเก่าออกไง
ในเดือนมีนาเมษาเริ่มลงเสาก็ได้ถ้าพร้อมถ้าไม่พร้อมมิถุ
ครับอือหือ
อ๋อ
นา เพราะเขาบอกฤกษ์ที่ดีในนี้ก็คือมีนาเมษาหรือมิถุนา
อืม อ๋อ
อ๋อ
นะคะโชค
นะครับ
ต้องรอการเงิน
ดีค่ะ
อาจารย์อาจารย์นิดนึงค่ะ
ว่า
อยากจะถามนิดนึงว่าเนี่ยจะให้อาจารย์ดูว่าบ้านผู้นี้หาดใหญ่เนี่ยน้ำจะท่วมไหมปีนี้เขาบอกมีนาเมษาจะท่วมอีกอะ
จริงๆอาจารย์เคยทำนายไว้แล้วเนาะ
เคยทำนายแล้วไม่ได้ดูเหรองอน
ใช่ใช่
อาจารย์เคยทำนายไว้แล้ว
เลย งอนเลย
อาจารย์ช่วงจะบอกว่าช่วงอาจารย์ทำงานหนูไปต่างจังหวัด
<laughs>
ไม่มีทีวีให้ดู
เออ ไม่เป็นไร
อืมงอนเลย
เสียใจมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้ท้ายชั่วโมงแล้วกันนะครับ
เออ นะ
ได้ได้ขอบคุณมากค่
ขอบคุณค่
ครับ
ะ
ครับ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออ
เอออ่ะ มา ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า เจ็ดแปด
ใช่
และ ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้า เหลืออีกสามสายเท่านั้นนะครับ รีบโทรเข้ามา ถ้าเกิดว่าไม่นั่นเดี๋ยวผมจะต้องตัดแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทัน
ใช่ หรือ หรือว่าใครที่แบบว่าอยากดูคำทำนายเพิ่มเติมพิมพ์เข้าไป YouTube พิมพ์เลย หรือว่า Google เนี่ยแหละ
ครับ
Google แล้วพิมพ์รัตนมณีอียิปต์มนตรา
อ่า
เดี๋ยวมันก็จะขึ้นว่าเป็นเทปอะไรบ้างเข้าไปดูเลย
นะครับอ่ะ
ค่ะ
อีกหนึ่งสายมาแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณอะไรครับ
สมพรค่ะ
คุณจังหวัดอะไรครับ
คุณสมพร
จังหวัดตากค่ะ
โอเค
อ่า เชิญค่ะหนึ่งคำถาม
คืออยากรู้ว่าชีวิตที่ผ่านมาไม่ค่อยดี ไม่ทราบว่าจะทำบุญด้วยอะไรดีคะ
อ่ะ ไม่ดีด้านความรัก การเงิน
เออ
การงาน
แบบทุกแต่แบบชีวิตครอบครัวแล้วก็ชีวิตครอบครัว
ทุกอย่างเลยเหรออาจารย์อ๋อ
อ่า
หมายถึงคนอื่นนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่คู่ของ
อ๋อ
อ๋อ
ผ่านมานะไม่ค่อยไม่ค่อยดีอะค่ะ
อ่า
อ๋ออ่ะ
คือแบบ
เคยดูเลขวิญญาณยัง เดี๋ยวดูเลขวิญญาณให้
ฮัลโหลครับ
จะได้ดูว่าตกลงมันเป็นอะไร
ค่ะ
อ่ะงั้นขอวันเดือนปีเกิดแล้วก็ปีพศครับ
จ้ะ
เกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะเกิดวันพฤหัสค่ะ
ครับผมวันที่เท่าไหร่ครับ
เกิดวันที่เจ็ดค่ะ
เดือนครับ
เดือนธันวาค่ะ
ครับ ปีครับ
ปีชวดค่ะ
อ่าสองสองพันห้าร้อย
สองห้า
สองห้าหนึ่งห้าค่ะ
เท่าไหร่ครับ สองห้าหนึ่งห้านะ
นะคะโอเค
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณสมพรจำเลขวิญญาณของของตัวเองไว้เลยนะครับ
ปกติเป็นคนทำบุญบ่อยหรือไม่บ่อยคะ
ค่ะทำบุญบ่อยมากค่ะ
ทำบุญบ่อยมาก
บ่อยมากเช่นอะไรบ้างขอโทษค่ะ
เช่นทำทั่วไปอะทั้งใส่บาตรตอนเช้าถวายสังฆทานอะไรพวกนี้ค่ะ
เออ
อ๋อแสดงว่าชอบทำบุญ
อ่ะทำเรื่อยๆทั้งปีเนาะ
ครับผม
อ่ะเตรียมจดเลยไม่ไม่แปลกใจเพราะถอดรหัสออกมาได้เจ็ดทับสอง
ครับผม ฮะ
นะคะเจ็ดทับสองบอกเลยทำอะไรยากเข็นลำบาก
ครับ
นะคะดวงนี้ต้องบอกได้เลยว่าเขาเรียกว่าคนใกล้ชิดคนอะไรที่แบบคือทำดีกับคนใกล้ชิดก็ไม่ค่อยจะเห็นอ่ะไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นอือหือ
เป็นคนที่เขาเรียกว่าดวงนี้เนี่ยต้องอยู่กับบุญเยอะๆนะคะเลขสองเนี่ยเนี่ยเลขสองเนี่ยค่ะดาวจันทร์เป็นเลขวิญญาณใช้สีนะใช้สีเขาเรียกอะไรสีงาช้างนะคะแล้วบอกดวงนี้จะไม่ค่อยดีนะคะให้ทำบุญเกี่ยวกับหนึ่งนะคะการบริจาคโลงศพ
ครับ ครับ ครับ
นะทำเกี่ยวกับพวกอย่างเงี้ยคนตายไร้ญาติเขามีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปช่วย
ค่ะ
อืม
บริจาค
ครับ
นะคะและที่สำคัญบริจาคโลหิตถ้ากลัวก็ซื้อมันมีบางคนเขากลัวแต่เขาบอกเอออาจารย์มันจะมีที่ซื้อโลหิต
อ๋อ
อ่าอะไรเนี่ยแทนอ่ะแทนอ่ะอ่ะทำเกี่ยวกับพวกเลือดเกี่ยวกับโลงศพจะดีเพราะดวงนี้ต้องบอกได้เลยว่าอาถรรพ์เยอะ
ครับผม อือหือ ครับ อืม
ค่ะ
นะคะ
นะครับ
โชคดีค่ะ
ครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอ่ะคุณสมพรอย่าลืมจดเลขวิญญาณตัวเองไว้ด้วยนะครับ
อืม
เจ็ดทับสอง
เออคราวหน้าจะได้
นะครับ
นั่นเลย
อ่า ศูนย์สองเก้าหกศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ดแปด แล้วก็ ศูนย์สองเก้าหกศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ดเก้า นะครับ รีบโทรเข้ามาอีกสองสายเท่านั้น
สองสายสุดท้ายใช่
นะ มีหรือเปล่า ถ้าไม่มีผมจะตัดแล้วนะ เออ อ่ะ มาเลยกลัว
อ่ะมีเลย
อ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ค่ะพี่มาดาขอนแก่นค่ะอาจารย์
อ่าพี่พิมพ์
อ๋อ
จ้า
แฟนแฟนเรือแฟนรายการประจำเลยอ่า
อ๋อครับผมโอ้ผมไม่ได้ไปด้วยเสียดายแฟนรายการเยอะเชียว
ไม่ยอมไป
เสียดายสิไม่ได้ไปด้วย
ครับผม
ใช่น้องเอ็กซ์น่ารักมากเลยอืม
ค่ะ
ขอบคุณครับอ่ะ
อ่ะ พี่พิมพ์
เสียดายไม่ได้ไปด้วยใช่ไหม
ใช
สนุกมากเนาะ
่
อ๋อสนุกมากมีคนมา
อาจารย์เนาะ
เห็นไหมเห็นไหมน้องเอ็กซ์อ่ะอ่ะวันนี้พี่พิมพ์อยากถามเรื่องอะไรคะ
ยืนยันเห็นไหม <laughs> ครับ เชิญครับ
อ๋อพอดีติดต่อขายบ้านไว้อะค่ะอาจารย์ว่าพี่จะได้ได้ไหมอะค่ะ
อือฮึ
อ่ะติดต่อขายบ้านโอเคนะนึกบ้านเราไว้บ้านที่เราถามไว้นะคะกับคนที่
อ๋อ ครับผม
ค่ะ
เราไปติดต่ออะไรก็แล้วแต่
ครับ
นะคะว่าจะได้ไหมนะอ่ะ
อ่าหนึ่งครับ
หนึ่ง rose quartz ค่ะ
สองครับ
สอง picture jasper
สามครับ
fluorite
สุดท้ายครับ
สุดท้ายค่ะอ่ะ rhodochrosite ได้แน่นอนได้ขายแน่นอน
อืม
ได้ขายแน่นอนใช่ไหมจ๊ะ
นะตั้งแต่กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะจะได้ยิน
ครับ
ค่ะ
ข่าวดีละ
อ๋อ เกี่ยวกับเรื่องขายบ้าน
ภายในเดือนกุมภาเหรอคะอาจารย์
ใช่ค่ะจะได้ยินข่าวดีแล้วก็ที่สำคัญเขาบอกผู้หญิงจะนำโชคลาภมาให้เพราะว่าอาจารย์เคยเห็นพี่พิมพ์
อืม ครับ
ผู้หญิงก็แนวแนวแบบแต่งตัวสวยงามน่ารักแบบพี่พิมพ์เนี่ยแหละ
สไตล์พี่พิมพ์เลย
เออสไตล์แนวนี้หรืออาจจะน้อยกว่าก็ได้มากกว่าก็ได้แต่เน้นผิวขาว
ครับ อือหือ
ค่ะ
นะ
แต่แต่ที่ไปติดต่อนี่เป็นผู้ชายนะคะอาจารย์
อ๋อ
อาจจะไปได้คนซื้อคนอื่นหรืออะไรก็ได้อาจจะบอก
อ๋อ
อืม
แต่ว่าคนอย่างน้อยคนมาซื้อเป็นผู้หญิงหรือคนติดต่อคราวหน้าหรืออะไรก็ตามเน้นไปทางผู้หญิง
ครับ
อ๋อ ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่พิมพ์ที่ดูน
ขอบคุณนะครับ
จ้า
ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ สวัสดีครับ โอ้ ไว้ว่างๆต้องไปเจอแฟนๆอาจารย์นาบ้างแล้วล่ะ
อืม โอ้โหสนุกดีน่ารักอืม
เนาะ นะครับอ่ะ อีกหนึ่งสาย สายนี้สายสุดท้ายแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
คุณอะไรเอ่ย
คุณทีครับ
ครับ คุณที่อยู่จังหวัดอะไรครับ
จันทบุรีครับ
โอเค
จันอ่าเชิญค่ะ
หนึ่งคำถาม เชิญครับ
อ่าอยากจะถามว่าอ่าอ่างานที่เรารออยู่เนี้ยจะได้ทำไหมครับ
อืม อ่ะดีมากงานที่เรารอไว้
อ่ะ นึกถึงงานที่รออยู่นะครับคุณที
จะได้ทำไหมเอางานเดียวนะ
ครับ
<laughs> หนึ่งครับ
โอเคหนึ่งค่ะ Sunstone
สองครับ
สองนะคะอ่ะโอ้เทคไท
สามครับ
สาม aquamarine
และสุดท้ายฮะอาจารย์
amethyst เขาบอกงานที่รออยู่โอกาสได้ทำมีแต่อย่างนี้ค่ะก็เขาบอกว่าระวังข้อผิดพลาดในงานหรือในคือแบบเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะมีปัญหาแต่ไม่ต้องกลัวนะพูดถึงนะคะขอให้มันได้ก่อนเขาบอกโอกาสที่จะได้มีนะคะในช่วงมีนาเมษาถ้าเขาติดต่อมารับไว้
ครับ อ่า อ๋อ ครับ อ่า ครับ
นะหรือช้าหน่อยกรกฎา
ครับผม
นะคะแต่ว่าถ้าเข้าไปแล้วอย่างน้อยเนี่ยสมมุติได้เข้าทำงานก็ถือว่าโชคดีนะคะเข้าไปแล้วก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางนิดนึงเพราะเขาบอกว่ากลัวว่าจะอยู่ในที่นี้ได้ไม่ค่อยดี
อืมอืม ครับ อ่า อาจจะอยู่ อยู่ได้แต่ว่าอาจจะมีปัญหาจุกจิกอะไรอย่างนี้ไหมฮะอาจารย์
อืมใช่นะคะ
นะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณที
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คือดวงเนี้ยมันจะบอกว่าเป็นดวงที่มันอัญมณีจะขึ้นมาได้แล้วก็มีปัญหาได้คือมันจะขึ้นแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีไง
อ๋อเหมือนผมเลยฮะ
ทายยากอืมนิดนึง
<laughs> อ่ะ มา เอส เอ็ม เอส แล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ใครที่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาแล้วขึ้นหน้าจอแล้ว เตรียมกระดาษปากกาของคุณผู้ชมเลย
ใช
เพราะเดี๋ยวเราจะมาดูกัน
่
แล้วก็อย่าลืมจดเลขวิญญาณไว้ด้วย
ใช่เราจะเริ่มแต่เลขหนึ่งเลยนะอืม
อ่ะมาคนแรกนะครับ ไม่ได้บอกชื่อนะฮะ เกิดวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหก ถามเรื่องอาชีพฮะอาจารย์
ดีมากของคุณเอนะได้สามทับหกอาชีพที่เหมาะสมนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของสวยของงามทั้งหมด
ครับ อืม
คนสัตว์สิ่งของทำอะไรเน้นสวยงามไว้แล้วก็ทำหลายๆอย่างเลขนี้นะให้ใช้สีฟ้าน้ำเงินม่วง
ครับ ครับ อืมนะครับ
นะดีที่สุด
ต่อไปท่านที่สองนะครับ ชื่อคุณชัยนะครับเกิดวันอังคารที่
อืม
ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถามเรื่องการงานแล้วก็ความรักครับอาจารย์
อ่ะความรักคนนี้มีดวงที่เขาเรียกมีคนรักเยอะแยะมากมายมีดวงเจ้าชู้ต้องบอกอย่างนี้ทั้งเจ้าชู้เองแล้วก็มีคนมาชอบเยอะนะคะเพราะฉะนั้นความรักเปลี่ยนคู่บ่อย
ครับ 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 อือหือ
ความรักนี่ไม่ยังไม่เสถียรเลยนะคะแต่เรื่องการงานเขาบอกดีแต่ต้องเป็นเจ้าของกิจการ
ครับ ฮะ คุณชัยได้เลขเลขอะไรฮะอาจารย์
หกทับหนึ่ง หกทับหนึ่งใช้สีขาวแดงค่ะ
หกทับหนึ่ง นะฮะ ครับผม
อืม
ท่านที่สามนะครับ ชื่อคุณสุภกิจนะครับ เกิดวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถามเนื้อคู่ฮะอาจารย์ แต่ไม่ได้
ห้าทับหนึ่งนะห้าทับหนึ่งเออเมื่อกี้บอกวันไหมไม่ไม่ได้บอกเนาะโอเคห้าทับหนึ่งดวงนี้ยังไงก็ตามมีดาวอาทิตย์เพราะฉะนั้นเนื้อคู่อะไรก็ตามที่ถอดรหัสออกมาเนี่ยต้องไม่มีเลขที่ขัดกับห้ากับหนึ่ง
อืม ไม่ได้บอกวันฮะ อ๋อ
ให้หามา
อือฮึ
ผมคุณจุดจุดจุดห้าทับหนึ่งครับผู้หญิงคนที่หนึ่งอย่างนี้
ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรอย่างเงี้ยมาให้เลือก
แล้วเดี๋ยวจะดูว่ามันใช่ไหมเพราะดวงนี้มีดวงหย่าร้างเลิกลาอยู่แล้ว
นะครับ อ๋อ นะฮะ
อืม
ต่อไปนะฮะ ท่านที่สี่นะครับ เอ่อ เกิดวันพุธที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับอาจารย์
ค่ะ
ถามทุกเรื่องฮะ
ถามถามทุกเรื่องเจ็ดทับแปดนะดวงนี้เป็นดวงที่เหมือนเพื่อนอาจารย์
ครับ อือฮึ
เรียนเก่งอะไรเก่งแต่ความรักแย่มาก
จริงเหรอครับ
จริงนะแล้วก็เขาบอกว่าควรที่จะทำงานเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนเดินทาง
<chuckles>
import export
ครับ
นะคะแล้วก็ระวังเรื่องการหักหลังดวงนี้ทำคุณคนไม่ขึ้น
อือฮึ อ่า ก็นิดหนึ่งนะครับ
อืม
ท่านที่ห้านะครับ ชื่อคุณแหม่มนะครับผม
อืม
เกิดวันอาทิตย์ที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถามเรื่องโชคลาภครับ แล้วก็บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์เจ็ด
อ่ะ บ้านเลขที่นะ โอเคคนนี้ได้สามทับหนึ่งโชคลาภเขาบอกว่าไม่มีแหละหามาจากตัวเองน้ำพักน้ำแรงเหงื่อตัวเองเท่านั้นนะคะแต่ขยันดีนะเลขวิญญาณหนึ่งใช้สีขาวแดงนำโชคบ้านเลขที่นี้เขาบอกบ้านเลขที่นี้เหมาะกับเราไหมเขาบอกอยู่บ้านนี้แล้วเนี่ยเขาบอกว่าทำให้คนที่อยู่อ่ะเดินทางบ่อย
ครับ อืม ครับผม อืม ครับ
แต่เดินทางไกลจะได้โชคเพราะฉะนั้นคุณเองลองคิดซิว่าจะทำงานอะไรที่ใช้การเดินทางเป็นหลักเพราะว่าบ้านนี้คนที่อยู่เหมาะก็คือแอร์โฮสเตสนักบินไกด์ทัวร์ทำงานอินเตอร์
อืม อ่า อ๋อ ก็คือทำอะไรก็ได้ที่ไม่อยู่กับที่
เออไม่อยู่บ้าน
เนาะ จะได้โชคลาภด้วย ถามเรื่องโชคลาภมาพอดี
ใช่นะคือโชคลาภของคุณเนี่ยอยู่บ้านนี้คือทางไกล
อ่านะครับต่อไปท่านที่หกนะครับ
อืม
ชื่อคุณชัยนะฮะ เกิดวันอาทิตย์ที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับถามเรื่องการเงินโชคลาภแล้วก็สุขภาพอาจารย์
อืม ห้าทับสี่จริงๆดวงนี้มีดวงเขาเรียกว่าดวงรวยรวยจากที่ดินอสังหาริมทรัพย์ของสี่เหลี่ยม
ครับ
นะแต่ต้องทำบุญเยอะๆอาจารย์เห็นเหมือนกันดวงนี้เป็นดวงเสี่ยงโชคดี
อือหือ
แต่บางคนไม่มีเพราะว่าไม่ได้ทำบุญเสริม
ครับผม
นะดีค่ะเด่นทางด้านการเงินอสังหาริมทรัพย์อืม
อือหือสุขภาพเป็นไงฮะอาจารย์
สุขภาพเขาบอกว่าระวังถ้าเมื่อไหร่ที่เลขสี่กว่าขึ้นไปแล้วเนี่ยหรือเออไม่ใช่เลขสี่เลขห้าขึ้นไปแล้วเนี่ยจะเจ็บป่วยเกี่ยวกับเดินเหินไม่ถนัด
ครับ อืม
หรืออุบัติเหตุหรืออะไรที่ทำให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อนอนเตียง
อ๋อ
ยิ่งอายุมากยิ่งความเสี่ยงเยอะ
ก็ระมัดระวังนิดนึง
สำหรับดวงนี้เลย
ระมัดระวังนิดนึง
หรือทำบุญเกี่ยวกับบริจาคโลงศพหรือพระสงฆ์อาพาธ
นะครับ จะช่วยได้ท่านที่เจ็ดนะครับ
อืม ค่ะ
ผู้หญิงเลขหนึ่งทับสาม